โอเคค่ะขอบคุณค่ะเช็คเสียงเช็คไมค์หน่อยค่ะ
เห็นชัดปะ มาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้อัพรถเดท อัพอัปเดตอัพรถเดทอัปเดตรถใหม่กันนะฮะ อ่ะ ไฟล์ถ่ายให้เห็นรั้วเป็นแคปปะ นะครับ นะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้มีเกียร์ auto ด้วยรถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะฮะใครที่หารถสวยๆเกียร์ auto กระบะแคปตัวสูงนะเกียร์ auto นะครับเกียร์ auto มาแล้วนะฮะมาแล้วมีคนสั่งไว้เยอะมากเลยนะครับผมเป็นรถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับปี สองพันสิบห้า แท้เป็นตัว Super Daylight นะฮะเป็น Super Daylight ได้แม็กหล่อด้วยแม็กแต่งนะฮะยางเต็มเลยถ้าไม่ชอบแม็กลายนี้นะครับหรือว่าอยากได้แม็กเดิม ผมเปลี่ยนให้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ถ้าอยากได้แม็กเดิมนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับอ่า เราวิ่งแค่หลักหมื่นนะครับวิ่งแค่เจ็ดหมื่นรถเอคาการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะฮะอ่าสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยตัวนี้เป็นตัว Z ด้วยนะครับเป็นเกียร์ auto นะครับปี สองพันสิบห้า แท้เป็น Super Daylight นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามีทีเด็ดให้ดูด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามีทีเด็ดให้ดูด้วยเดี๋ยวเรามีไมล์ ห้าพัน โลนะรู้สึกว่าไมล์ ห้าหกพัน โลเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมไลฟ์เลย อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นรถเชียงใหม่มือเดียวนะฮะเวลารถเชียงใหม่มือเดียวขอดูเล่มเลยพี่ใครที่บอกรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับขอดูเล่มเลยเชียงใหม่มือเดียวดูหน้าสิบแปดนะครับมีการโอนผ่านมาที่ไหนบ้างหรือว่ารับเข้าจากที่ไหนของที่นี่นะครับเราชัดเจนนะครับเรามีอะไรบอกตรงๆอยู่แล้วนะครับเรามีทุกอย่างให้ดูอยู่แล้วนะฮะสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับ หัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับเลยตะเข็บไม่มีแกะนะฮะ นี่สวยมาก นะฮะอันนี้เรามาอีกโซนหนึ่งนะครับเรามีหลายโซนมากนะครับเอคาสาขาบ่อหินนะครับเพราะว่าโซนที่เราไลฟ์ประจำนี่คือตอนนี้รถติดเป็นแถบเลยนะทั้งรถเข้าใหม่เตรียมรถไปลูกค้าลูกค้าเข้ามาดูรถนะฮะครับผม อ่านี่แผ่นเพจสวยมากนะครับแผ่นเพจเพจไม่มีรอยแกะนะครับแผ่นเพจสีดำนะครับแล้วก็มีหมุดชมพู นะครับพลาสติกยังอยู่นะครับพลาสติกยังอยู่นะครับ หัวน็อตแก้มนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวเลยนะฮะตะเข็บไม่มีแกะเลยรถผมไม่มีชนนะครับสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคัน แล้วที่สำคัญนะครับ ได้รถเชียงใหม่มือเดียวสังเกตนะฮะห้องเครื่องเหล็กใสมากอะ เหล็กใสมากสีแต้มจากโรงงานครบทุกจุดเลย ซื้อรถต้องแบบนี้ฮะ กิ๊บกิ๊บสวยมากนะครับ ได้เกียร์ auto ด้วยนะ ได้เกียร์ auto ด้วย หัวน็อตคันหน้านะครับ นะฮะ ไม่มีขยับเลย ไม่มีรอยขยับ นี่ รอยอาร์คที่เชื่อมระหว่างทางคานกับตัวถังนะฮะ นี่กลมๆนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
อ่านเม้นต์หน่อยค่ะ
ร้านนี้รถสวยทุกคันเจ้ารัก เอ เค คา ขอบคุณมากครับ น้องดานะครับ น้องดา นี่ น้องดาก็ออกรถกับเราไป ถ้าจำไม่ผิดรีโวนะรีโวน้องดา น้องดาก็ร่วมเล่นสนุกกับเรานะครับ เดี๋ยวต้องมีสักวันที่เป็นวันของน้องดานะครับ ที่ถูกบ้างนะฮะ ครับผม อ่า สวยมาก ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้ว รถสวยเดิมเลย พี่ดู สีแต้มอ่ะ เนี่ย คือครบทุกจุดเลยอ่ะ คือเวลารถป้ายแดงอ่ะเขาจะมีแต้มแต้มนะครับ อ่าเขาจะแต้มไว้ mark ไว้เพื่อ เพื่อบ่งบอกว่าไม่มีการรื้อท่อหรือสายหรืออุปกรณ์ที่มันติดรถเดิม เพราะเขาต้องมี warranty ศูนย์นะครับ เขาจะแต้มไว้ อันนี้ครบทุกจุดเลย ไม่มีการรื้อหรือว่าถอดอะไรนะครับ สักอย่างเลย สวยมากนะครับ สวยมาก นี่เป็น Super Daylight นะครับ ไฟเขาจะเป็นอันอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นไฟกลมๆนะครับ ถ้าเป็น Super Daylight นี่คือตัวสุดท้ายก่อนเป็น Blue Power นะครับ นี่รถสวยมากนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้ว แล้วเป็นตัว Z ด้วย เดี๋ยวไปถ่ายรอบคันดีกว่าปะนี่ ภายในนะครับ หุ้มเบาะหนังด้วยนะครับ ตะเข็บแดงด้วยนะฮะ สวยจริงๆ สวยมากๆนะครับ นี่ มีจอด้วยนะครับ มีกล้องหลังมีอะไรเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มีจอนะครับ แต่ไม่มีกล้องหลัง เดี๋ยวผมติดกล้องหลังให้นะครับ เดี๋ยวผมติดกล้องหลังให้นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้า เกียร์ auto นะครับ เกียร์ auto รถสวยมาก แล้วรถ เอ คา นะครับ สามารถดึงตะคงตะเข็บได้หมดนะ นี่ เดี๋ยวผมดึงให้ดู อาร์คเดิมหมดนะฮะ ดึงได้หมด ใครที่ไม่กล้าดึงนะครับ แจ้งที่ปรึกษาการขายดึงให้ดูได้เลยนะครับ ดึงได้ทุกบานนะครับ ดึงดูของผมชัดเจนนะครับ ครับผม นี่ อ่า แล้วดูหัวน็อตตรงแคปนะฮะ ไม่มีขยับเลย ไม่มีการถอดประตูมาเคาะมาโป๊มาทำสี ไม่มีเลยนะครับ เดิมๆเลย ซื้อรถต้องแบบนี้ฮะ ครับผม กิ๊บกิ๊บสวยๆเดิมๆนะครับ นะ ไม่มียุบไม่มีแบบ ไม่มีย่นเลยนะฮะ อันนี้คือบอร์ด นี่ มี roll bar หลังให้ด้วยนะครับ มี roll bar หลังให้ด้วย แม็กไลเนอร์นะฮะเป็นของ D-Max เป็นของ D-Max เลย นะครับเป็นของ D-Max เลย นะครับคือเป็นรถกระบะนะครับแต่เอาตรงเลยไม่ได้ผ่านการบรรทุกเลยนะริ้วรอยแบบเล็กน้อยมากดูเส้นฝาท้ายมา นี่เส้นฝาท้ายสวยมากอ่ะเดิมมากนะครับไม่มีพ่นด้วยนะครับเดิมๆเลย เนี่ยเส้นสวยมากดูเส้นนะครับ สวยมากนะครับ นี่คือเปลือกกระบะนะฮะกลมๆทั้งสองฝั่งนะฮะไม่มีเปลี่ยนเปลือกเลย สวยจริงๆครับสวยจริงๆนะครับ ได้เกียร์ auto ด้วยนะครับได้ตัว Super Daylight แล้วนะครับปี สองพันสิบห้า แท้ด้วยแล้วที่สำคัญได้รถเชียงใหม่มือเดียวและไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันมา ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับตรงกันชนท้าย อ่า เป็นตัว Z นะครับ วี จี เอส แล้วเครื่อง สองพันห้า วี จี เอส นี่นะครับ เกียร์ auto คือคอนโซลคอนโซลนี่สวยเลยนะบ่งบอกเลยว่าไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลแล้วได้แอร์แบ็คคู่ด้วยนะครับเดี๋ยวให้พี่ฝ้าย อ่าลองสตาร์ทหน่อย แปดนะฮะ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะมีให้กิฟให้ หนึ่งหมื่น นะครับอย่างสองคันนี้ผมมีกิฟให้คันละ หนึ่งหมื่น เลยพี่เอามาช่วยของค่าประกันชั้นหนึ่งได้ขับฟรี ขับก็ได้นะครับ แล้วไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะฮะและที่สำคัญก่อนปล่อยรถทุกคันนะครับผมเข้าศูนย์นะครับบริการชั้นนำศูนย์นี้ศูนย์เลยนะครับน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายผมล้อให้ใหม่ผมมีใบเสร็จโชว์ให้ดูด้วยนะฮะครับผมได้จอแล้วนะครับได้จอเดี๋ยวผมติดกล้องหลังให้สวยๆเลยนะครับเกียร์ auto นะใครที่หากระบะ แคปเกียร์ auto นะครับและอยากได้แบรนด์ isuzu ด้วยและได้เครื่อง สองพันห้าร้อย วี เจ แล้วผมว่าขับดีเลยนะครับผมและที่สำคัญในรถฟรีดาวน์นะครับผ่อนแค่ แปดพัน เองประมาณ แปดพัน เองนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน นะ แปดพัน ต้นๆเองนะครับ นี่อ่า เดี๋ยวเราจะไปเร็วหน่อยนะฮะ อี ศูนย์ สี่ประตูผมบอกเลยว่าผมมีเยอะมากนะครับมีสีบรอนซ์เงินนะครับมีราคา สี่แปดห้า สี่เก้าห้า นะครับเป็นตัว Z ด้วยมีกล้องหลังเรียบร้อยมีจอด้วยนะฮะครับผมรถสวยเดิมทุกคันนะฮะมีสีขาวด้วยนะครับสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินสี่ประตู All New นะครับ สี่แปดห้า สี่เก้าห้า พี่เข้ามาก่อนพี่เลือกก่อนเลยเลือกไมล์น้อยๆเลยไมล์เริ่มต้นแค่ ห้าหกหมื่นเองนะครับไมล์แท้ทุกคันนะได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะอย่างคันนี้ มันมีคันหนึ่งคันนี้คันไหนเอ่ยอันนี้ปีสิบหกนะครับอันนี้ปีสิบหกเป็นรถเชียงใหม่มือเดียวเหมือนกันนะครับตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสน กว่านะ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสน กว่านะครับ นี่ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสน กว่าเป็นเครื่อง Blue Power นะครับตัวนี้อยู่ที่ห้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอดูก่อน ตัวนี้อยู่ที่ห้าแปดห้านะครับห้าแปดห้า นะครับมีกิฟให้หมื่นหนึ่งเหมือนกันนะครับห้าแปดห้าฟรีดาวผ่อนเดือนแค่ ตีไว้นะครับพี่ประมาณ เก้าพัน เองฟรีดาวผ่อนแค่ เก้าพัน เองได้ปีสิบหกได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยแล้วดูเลขไมล์นะครับว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูให้ดูเลย นะฮะ ไมล์แค่สามหมื่นของฮัลโหล สามหมื่นเดี๋ยวนะ ไม่ใช่เดี๋ยวนะ ไมล์อยู่ที่สามหมื่นสี่พันสองร้อย สิบสี่โลสามหมื่นสี่พันครับรถเชียงใหม่มือเดียวรถโคตรสวยพี่ห้าแปดห้า พี่ได้เครื่อง Blue Power ด้วยนะครับเป็นตัว Hi-Lander สี่ประตูได้สีขาวมุกด้วยได้รถเหนือแท้ๆไมล์แค่ สามหมื่นกว่าโลอันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะฮะเพิ่งเข้ามาเลยเดี๋ยวมาไลฟ์จัดเต็มกันอีซูผมมีเยอะมากนะสี่ประตูที่สี่แสนกว่านะครับมีสีบอลสีดำสีขาวนะครับแล้วมีให้เลือกหลายคันด้วยผมมีสี่ประตูที่ All New สี่ สี่ประตูประมาณเกือบสิบคันเลยนะครับผมพี่มาเลือกได้เลยไมล์เริ่มต้นแค่ ห้าหกหมื่นเองนะอ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้มา คันนี้แถมหน่อย คันนี้ไมล์เท่าไหร่อ่ะไมล์หลักพันโลอ่ะ ตัวนี้แบบรถสวยมากรถโคตรสวยเลย กลิ่นใหม่ยังออกอยู่เลยครับ ใหม่มากตัวนี้ปีหกสองเลยนะครับ ใหม่กลิ่นใหม่มากฮะไมล์ห้าพันห้านะ ไมล์แค่ห้าพันห้าเอง นะครับไมล์แค่ห้าพันห้าเองทำไมมืดจัง ใหม่มากนะครับใหม่มากตัวนี้ผมมีกิฟให้ คือตอนแรกว่าตั้งใจจะลงแม็กแต่ลูกค้าบางท่านคือไม่ได้อยากได้แม็กนะฮะอยากได้ราคามากกว่าผมก็เลยว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าคันเนี้ยผมตั้งไว้เลยสามเก้าห้าแล้วให้กิฟสองหมื่นเลยกิฟสองหมื่นเนี่ยพี่เอามาเป็นส่วนลดก็ได้ถ้าเป็นส่วนลดนะครับเหลือแค่สามเจ็ดห้าแต่พี่อย่าลืมนะได้ไม่ ห้าพันห้าร้อย โล โคตรป้ายแดงครับสภาพแบบป้ายแดงเลยนะฮะแล้ว save ตังค์ไปเยอะเลยนะครับ นะ save ตังค์ไปเยอะเลยหัวนงหัวน็อตนะครับคือไม่มีเคลียร์สีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับรถสวยมากนะครับรถสวยมากๆเลย นั่นแหละหลายท่านเลยแบบเฮ้ยทำไมเต้ได้คามีแบบรถใหม่น้อยรถสวยๆผมมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับผมพยายามคัดสรรรถที่มีคุณภาพนะครับเพื่อให้ลูกค้า เอ เค คาร์ นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับเราได้เงื่อนไขที่พิเศษที่สุดของทุกสถาบันการเงินด้วยนะฮะ นี่รถสวยมากนะครับ โอ้โห กิฟเลยครับกิฟเลยกิฟเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านในมา ผมมีกิฟต์ให้ สองหมื่น นะครับ ราคาตั้งไว้ที่ สามเก้าห้า ถ้าพี่เอาแม็กขอบคือต้องเรียนอย่างนี้นะฮะนาวาร่านะครับ เอ็น พี สามร้อย แม็กเขาจะเป็นแบบรูเฉพาะแม็กขอบสิบแปดอ่ะค่อนข้างแพงเลยนะครับความจริงอ่ะแม็กขอบสิบแปดพร้อมยางใหม่อ่ะไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน นะไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน พี่มาเลือกลายได้เลยนะครับพี่มาเลือกลายได้เลยนะครับถ้าพี่เอากิฟต์ สองหมื่น เปลี่ยนเป็นแม็กขอบสิบแปดพร้อม เดี๋ยวผมโหลดเตี้ยให้ด้วยลงเล่มให้ถูกต้องเลยนะครับจัดให้ก็คือราคาสามเก้าห้ากิฟต์ให้ สองหมื่น นะเอามาเป็นส่วนลดได้ก็เหลือแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ห้า สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทผ่อนเดือนแค่ เจ็ดพัน เองได้รถโคตรป้ายแดงไมล์ ห้าพันห้าร้อย โล ตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับมีกล้องหลังด้วย ห้าพันห้าร้อย โล สุดแล้วอ่ะ สุดแล้ว สุดมากนะครับ คอนโซลคอนโซลนะครับไม่มีริ้วรอยเลยอ่ะ ใหม่มากๆนะครับใหม่มากๆเลย มามาดูด้านท้ายอยากให้เห็นคัสซีด้วย คัสซีนะครับสวยเลยนะครับสวยเงาวับนะครับคัสซงคัสซียางแบบ เหมือนไม่ได้วิ่งอ่ะ <laughs> รถเพิ่งมาเลยนะฮะ นี่นะครับ แม็กไลเนอร์นะฮะ ดู กิบมากครับดูสายสลิง ไม่มีขาดเลยนะฮะไม่มีรอยเลยแม็กไลเนอร์นี่แทบไม่มีรอยเลยนะครับ ห้าพันห้าร้อย โลพี่ลองจินตนาการดูนะครับดูฝาท้ายสวยมาก ซื้อรถต้องแบบนี้ครับ ซื้อสภาพป้ายแดงใช้ยาวๆนะครับและที่สำคัญมี warranty ของศูนย์ด้วยนะครับครับผมอ่าเช็คประวัติได้ทุกคันนะครับรถเอคาสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันด้วยนะครับผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักนะครับผม มา วันนี้ พามาค่ำเลยยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับถ้าเป็นไปได้ผมอยากไลฟ์ช่วงเที่ยงมากถ้าไม่ติดลูกค้าเยอะนะครับเพราะสองสามวันนี้ลูกค้าเยอะจริงๆต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจเรามากเลยนะครับ อ่ะ พรุ่งนี้เจอกันครับอัปเดตรถใหม่รถเข้าทุกวันนะครับเข้ามาเยอะจริงๆบางบางคันไม่ทันได้ไลฟ์ไม่ได้ทันได้ลงเว็บก็มีคนจองแล้วนะครับครับผมถ้าเป็นไปได้ถ้ามาได้หรือว่าทักแอดมินมาว่าอยากได้รถรุ่นไหนนะครับ แอดมินจะส่งรูปแบบที่แบบบางทียังมาไม่ถึงผมส่งรูปตอนที่แบบผมกำลังซื้อเข้าเลยตอนที่อยู่กับลูกค้าจริงๆเลยนะครับอยากได้เห็นภาพเร็วๆเลยนะครับ ครับยังไงวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ